ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังกานาโชนะครับผมนะกานาโชโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดี นะโคตรดีส่วนใหญ่มันเป็น 93 แต่มันคนละตำแหน่งเอาง่ายคือมันเล่นได้หมดเลยปีกซ้ายปีกขวาได้หมดกานาโช ตัวล่าสุดจะเป็นปีกขวานะปีกขวา hole player นะเวอร์ชันอื่นล่ะ เวอร์ชันนี้ล่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น hole player แหละผมว่าเอามันไม่มาให้วะ ตัวนี้ล่ะ อันนี้ปีก อันนี้ปีก ถ้าเป็นแบบLWF เนี่ยหรือ RWF เนี่ยจะเป็นปีกถ้าเป็นพวก ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย จะเป็นhole player อันนั้นครับผมสไตล์นะสไตล์ โอเค เดี๋ยวนะ ถ้าสองเวอร์ชันนี้ ให้ตัว93ดีกว่านะครับผม ตัว93ดีกว่าและตัวนี้ล่ะ และตัวนี้ล่ะ ถูกปะวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมั่วจังเลย โอเคแล้วถ้าเวอร์ชันนี้ล่ะ ความเร็วตัวนี้ได้ จบสกอร์ตัวนี้ได้ส่งบอลตัวนี้ได้ แต่ตัวนี้มันจะได้เกมรุก ball control และบอลกับตัว ได้ balance stamina แต่ความเร็วได้ตัวนี้ว่ะ ความเร็วความจี๊ดคือตัวนี้แต่คนละสไตล์นะคนละสไตล์โอเค แล้วถ้าเป็นตัวล่าสุดล่ะ ตำแหน่งคนละตำแหน่งแต่สไตล์เดียวกันนะ คนละตำแหน่งแต่สไตล์เดียวกันสำหรับการนาโชสายแมนยูเอาจริงผมชอบนะเพราะมันเร็ว นะว่ามันเร็วเร็วแบบ จี๊ดเลยอะนะเรื่องส่งสั้นเปิดบอลจบสกอร์นี่อาจจะไม่ได้เป็นเน้นเท่าไหร่แต่เร็วเร็วมากนะครับผมโอเคตัวล่าสุดนะคือตัวนี้โอ้โหเลี้ยงบอลได้เลยหนึ่ง ได้เลี้ยงบอลได้เล่นบอลกับแต่เสียเกมรุกนะ เสียเกมรุกแต่ได้เลี้ยงบอลได้จบสกอร์นะเว้ยนะได้จบสกอร์นะได้เลี้ยงบอลนะแต่ความเร็วสู้ตัวนี้ไม่ได้ เสียดายความเร็วสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย boost speed ต้นเนี่ย99เหมือนกัน speed 9 98ตัวนี้99น่าเสียดายนะครับผมความเร็ว ตัวนี้ดีกว่านิดหน่อยนิดเดียวแต่ตัวนี้ได้เลี้ยงบอลด้วยนะ ได้ stamina ถ้าจะให้เลือกใช้เหรอ แต่มันคนละตำแหน่งว่ะ มันจึงส่งเวอร์ชันเนี่ย ถ้าความเร็วรวมกันเนี่ย speed -1แต่ได้เลี้ยงบอลบวก3 ได้เล่นบอลกับตัว ได้จบสกอร์ จ่ายบอลนะจ่ายบอลเท่ากันได้เปิดบอล stamina โอเค ถ้าให้เลือกใช้ผมใช้ตัวล่าสุดว่ะ เอาจริงนะ ใช้ตัวล่าสุดนะครับเพราะว่ามันเป็น hole player มันวิ่งเข้าหาช่องอยู่แล้วนะเรื่องหาช่องดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งแต่ความคมเนี่ย ก็ต้องให้ตัวนี้ เลี้ยงบอลให้ตัวนี้ นะฮะ ถ้าจะเลือกใช้ผมใช้ตัวล่าสุดป่ะ นะแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ สไตล์ปีกล่ะ ปีกได้ทางไหน ปีกได้เกมรุก ได้ครองบอล ได้ balance ตัว LWF เนี่ย มันได้เกมรุกเยอะ ได้เกมรุกเยอะ แต่ตัว feature เขียวเนี่ย ได้เลี้ยงบอลได้ speed ได้จบสกอร์เยอะเหมือนกัน นะครับผม โอ้โห กานาโชเอาจริงนะ เอาจริงนะ ถ้าจะให้เลือกว่าตัวไหนดีสุด ผมว่าให้ตัวล่าสุดป่ะ ตัวล่าสุดน่าเล่นสุดแล้วเอาจริง ตัวล่าสุดน่าเล่นสุดแล้ว ถึงความเร็วมันจะไม่99ก็เถอะนะ แต่เลี้ยงบอลมันได้ตั้ง3บวก3เลยนะ บวก3เลยนะ นะฮะ สวย อันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสวยตำแหน่งปีกนะ ปีกขวา เอาไว้ชั้นนี้ปีกขวาไว้ชั้นนี้ปีกซ้าย ถ้าจับลงคู่กันได้ก็ดี แต่มันก็ไม่ได้นะ ปีกขวา ปีกขวา มันเป็นเท้าขวา มันเปิดบอลริมเส้นได้ปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตัวเนี้ย เปิดบอลริมเส้นได้ไหม แต่มันก็ไม่ได้เน้นเปิดนะ มันเน้นเลี้ยงอยู่แล้ว กานาโช มันเน้นเลี้ยงอยู่แล้ว เปิดริมเส้น ไม่มี skill แต่มี double touch มา มี double touch มียิง มีปั่นโค้ง โอเคนะครับผมสายยิงอยู่แล้วกานาโชไม่เน้นจ่ายครับผม ไม่เน้นจ่ายเน้นเลี้ยงนะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังกานาโชนะฮะ ก็เป็นตัวล่าสุดที่ผมมองว่าน่าเล่นที่สุดแหละเอาจริงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.